ช่วงปีใหม่หยุดจักวันนี่
หยุดมาตั้งแต่ 29
โอ้ อยู่พี้
นี่จะหยุดอีกนะ นี่ก็ให้มาใส่ขายเฉย นี่ไม่ข้ามเลยนะเนี่ย
อยู่พี้นะ หยุดวันที่ 30
นี่เอารถมาจอด 29
เอา บ่ได้ข้ามบ่นี่
ไม่ข้ามหรอก
ตอนนี้รถไปทางใดหมด คือว่าบ่มีมาเลย
เขาก็ไปที่อื่นเลย ร้านอื่นเนาะ
ไม้หลาย
ร้านนี้มันใช้รถเขาลงไทยกันไม่ใช่ มีไทเกอร์มาไม่ใช่
มันมีหลาย มีหลายเจ้าอยู่เข้ามานะ ผมจำบ่ได้หรอก
เออ
มันสิมีอย่างว่าทำทันทีนะ
ฮะ
ทำทันทีนะ
ทำทันที ไม่เคยเห็น
บริษัทคันสีขาวนะ
ไทเกอร์ข้างหน้ารถนะ
แม่นละวะ มันเขียน ผมก็บ่ได้อ่านว่าไทเกอร์ แต่ว่ามันก็ยิน ก็เห็นเขาเขียนว่าทำทันที ทางมันติดอยู่ทางข้างนะ ทางข้างรถนะ
เนี่ย มันอย่างนี้มันจะไปได้อะไรน้ำหนัก
รอเบิ่ง รอเบิ่ง
ไม่ต้องเบิ่ง <laughs> แห้งเนาะ วิ่งมาเยอะแล้ว ไม้แห้ง ไม้สดยังไม่อยากจะได้ตักเนี่ย
เบาวับเลยแล้วนี่
มึงเห็นเปล่า มึงดู มึงตักที่ดูกระแทกเห็นเปล่า
ครับ บุ้งกี๋น้อยมันระวังง่ายกว่าบุ้งกี๋ใหญ่ มันกดได้ดีกว่าอยู่ ถ้าสิกดมันน่ะ
แมคโครมันอยู่สูงกว่า มันต้องเดิน ใช่ไหม
แม่น
เออ ต้องเดินกดสิ ไม่ใช่มายืนอยู่ที่เดียวเว้ย
ไม้อันนี้ได้บ่ 50 พวง
ฮะ
ไม้อันนี้ได้บ่
ได้ เนี่ยมันกดแล้ว เขี่ยกด สามชั้นสี่ชั้นไปนู่นใช่ไหม
ครับ
นี่ล้อสองชั้นตายแล้วก็บอกไม้เนี่ย
ลูกนี่แหละสิบ่ได้น้ำหนักนะ ลูกมันต้องใส่หลายกว่าอยู่แล้ว
ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว ไปเลยแล้ว
บ่เกี่ยวกับคนขับเด้เนาะ
เดี๋ยว
เกี่ยวกับเถ้าแก่บ่ได้ว่า <laughs> ตกลงกันได้เลย บ่เกี่ยวกับเฮาเลยติ ลาวยืนรถอยู่ไกลโพดบ่ หรือแนวใด
ไม่เดินน่ะ
แต่ว่ามันก็ระวังง่ายอยู่ดอก บุ้งกี๋มันน้อย
เนี่ย แล้วดูฝั่งนี้ สมควรที่จะเอื้อมมือมากดให้คุณแม่เห็นน่ะ เขาเพิ่งจะหัดขับมั้ง
โอ้ เขาขับก่อนผมเท่าไหร่
ขับไม้เนี่ยนะ ตักไม้เนี่ย
<laughs> ตักไม้เหรอ ตักไม้เขาก็ตักก่อนผมด้วยล่ะ
ต้องเดินหน่อย
ผมมาอยู่ก่อน เขามาอยู่ก่อนผมด้วยนี่
นั่นแหละเขาไปตักข้างนอก หาขุดดินขุดอะไรวะ
ครับ แต่ว่าตอนผมมาอยู่เขาก็ตักไม้อะนะ ตอนแบบ ตอนผมยังบ่ทันได้มาสมัครงานอยู่นี่นะ เขาก็เป็นคนขับ ขับคันนั่นน่ะแหละ บุ้งกี๋ใหญ่น่ะ แต่มันคนเฮามันขึ้นกับสิขับโดนหรือขับช้ามันบ่ปัญหาดอก มันขึ้นกับว่าสิเฮ็ดงานให้มันถูกใจไผ ถูกใจคนหรือบ่ สิให้งานออกมาแบบใดอะนะ แม่นบ่ล่ะ
มันไม่ใช่ มันต้องให้สูสีนะ เพราะไม้มันแห้งจัดใช่ไหม
ครับ
ลองดูมึงตักนี่ไม้สีใหม่ๆ เห็นป่ะ
มันต้องกะ มันต้องกะ
ยังไม่อยากจะพออยู่อ่ะ
เฮาต้อง ไม้เก่าเนี่ยนี่เฮาต้องเผื่อไว้โลด
เออ มันเผื่อเยอะอะ
คิดเบิ่งบุ้งกี๋ผมจาก
ดูของไอ้ตาลุงมันน่ะใหญ่กว่านี่บานเลยนะ สูงกว่านี่นะ
คิด
ลุงเสือเมื่อกี้เนี่ย
คิดเบิ่งบุ้งกี๋ของผมนะ จากผมเคยตักอยู่บุ้งกี๋หนึ่งประมาณ 500 600 เนาะ มาตักนี่ 200 ก็บางเทื่อก็ได้อยู่ 200 โอ้โห ขนาดผมบ่กะเป๊ะๆ ยังบ่เป๊ะเลยนะ
จะดูไอ้ตาลุงเห็นไหมลุงเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
ใหญ่กว่านี่บานเนี่ยนะ กระบะเขาอะ สูงกว่านี่อีกเลยนะ
กระบะเราสูง กระบะเรานะ อันนี้กระบะต่ำนะ
เนี่ยมาอีกแล้ว ไทเกอร์ว่ะ
เจ้านี่บ่ เทรลเลอร์บ่
เออ
เทรลเลอร์คันนี้คือบ่ เอ้ย บ่แม่นของ ซ.1 ติ แม่นเหรอวะ สแกเนียนี่
สแกเนียไม่มีอะ กระบะขาว
ของพี่คนน่ะนะ ผมเคยไปนำลาวอยู่นะพี่คน เดี๋ยวรอเบิ่งก่อน รอเบิ่งหน้ารถก็เดี๋ยวผมสิจำได้อยู่ดอกคันแม่น ลาวสิเป็นเพื่อนกันกับพี่ 12 ล้อนะ
เออ 12 ล้อมันก็เคยมาหรือเปล่าวะ มา
แม่นบ่วะ แม่นแล้วนี่
โอ้ย ดีกว่า
นี่ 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 ผมเคยข้ามนำลาวอยู่ ผมเคยกลับบ้านอยู่ แล้วก็ของตาออดบ่ ตาออดบ่ อีกคันหนึ่งนะ
แต่ว่าจะมานี่
อีซูซุนะ อันนั้นผมก็เคยฝากของมานำเพิ่นอยู่ เอ้า บ่แม่น คนละคนวะ <laughs> บ่แม่นคนนี้วะ แต่รถคือกันเนาะ
เนี่ยต้องให้สูงขนาดเนี้ยพอดี
สูงขนาดนี้เหรอ
เออ
สูงหลายเวลาเข้าโค้งยากเนาะ
ไม้มันเบา ไม่ได้สูงบน ไม่ได้หนักบน
รอเบิ่งอีกเทรลเลอร์ขนาด มันเป็นอันนั้นบ่ อีซูซุ
200 อยู่ข้างหลังมันกระบะขาวอ่ะ
เอ้า คือพอแล้ววะ <laughs> เดี๋ยวรอลุ้นน้ำหนักเนาะกันนะ คือพอ
ไม่ลุ้นหรอก เอาใส่อีกรอบ
<laughs> คือพอแล้ววะ ผมว่ามันบ่ได้หรอก
ไปอีก
เราสิเห็นอยู่บ่ล่ะ คันนี้มาใหม่ติ คันนี้คือบ่เคยเห็น แม่นบ่ 12 ล้อคันนี้นะ เดี๋ยวรอเบิ่งน้ำหนักเนาะว่าสิได้เป๊ะหรือบ่ มื้อนี้บ่าวกันก็สิได้กลับบ้านแล้วเนาะ ก็เลยอัดคลิปเป็นคลิปสุดท้ายเนาะ ก่อนสิกลับบ้าน ตัวเนาะแมคโครที่บ่าวกันขับเนาะ เบิ่งวิธีถอยเนาะ ตอนนี้บ่าวกันก็แต่งโตสิกลับบ้านเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำหนักคันนี้เนาะ สิได้บ่ อ๋อ ทะเบียนสวยว่ะ 73277 25 30 40 50 900 โอ้โห น้ำหนักได้ โอ้ น้ำหนักเกินเฉย
พอดีอ่ะ
<laughs>
51 บ่
51
โอ้
51
กี่ร้อย
เกินไป 400 400 มันบ่ทันได้ฮอด 51 ซ้ำ
มัน 50 700 เอาตัวแม่ออกพอดี
เออ แม่เกิน
400 ก็ว่ามันเบาแล้ว